อ่ะ10 วิขอดูสิว่าน้องเขาจะให้ mutate ยังไง แล้วจะเสียสละตัวเองแบบไหน ขอดูหน่อย อ่ะ ready เฟิบเข้ามา จะเดินเข้ามาหาต้น Coinfruit แล้วจากนั้นก็จะทำให้ติด mutate โอ้ เป็นการเสียสละที่โคตรเปลืองเลยแม่งเอ้ย <laughs> สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครเติมเกมหรือ Robux พี่แนะนำร้านนี้เลย Bew PaKorn ทางร้านนะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น 99 คืน Steal Brainrot หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux และระบบเติมเกมบนมือถืออีกด้วยสำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะเรากลับมา map Grow a Garden กันต่อทุกคน เมื่อคืนนะทาง map Grow ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์ trader part 2มาแล้วก็มี trading เข้ามาใหม่ทุกคน มีอยู่ 2 อย่างที่อัปเดตมาในรอบนี้แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะเพิ่ม 2 ไอ เลเวลของ street ใช่ไหมเหมือนจะสามารถ stack ได้มากกว่า 12 ทุกคน แล้วก็ของ reward ก็จะเพิ่มด้วย เดี๋ยวเพิ่งนะ นี่มี 17 เข้ามาใหม่ 17 สูงสุดเท่าไหร่สูงสุดคือ 50คือตอนนี้พี่ทำได้ 39 แล้ว และพี่ก็ได้ไอ อูฐมาแล้วทุกคน ได้อูฐแล้วก็เหมือนเป็นซีทองมั้ง เนี่ย อันเนี้ยได้อูฐหนึ่งตัวแล้วก็ซีทอง แล้วก็ เพนกวินนี่คือพี่ยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวนะ รอบนี้เขาเพิ่ม Golden Lollipop เข้ามาว่ะโอ้ยแต่ว่าคือพี่อยากได้ไอ้นี่มากกว่าเนี่ยอันเนี้ยไอ้ลักทอยอ่ะ ของดีมากทุกคนเฮ้ยหรือว่าเราจะ กลับไปเริ่มใหม่ดี <laughs> คือส่วนตัวพี่นะพี่คิดว่าเขาน่าจะนับตามจำนวนไอ้นี่เนาะไอ้จำนวนที่เราทำอ่ะอย่างเช่นเราทำไป39ครั้งก็นับไป39ชั่วโมง แบบลดไป1ชั่วโมงก็จะลดไป1แต้มอะไรเงี้ย พี่อยากให้มันเป็นอย่างนี้มากกว่า คือทำอย่างนี้มันลดทีเดียว39เลยไง ถ้าเราไม่ได้ทำ12ชั่วโมงอ่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันเสียดายเกินไปอ่ะอัปเดตเมมาทุกคนแล้วก็ trader ไอ้ trading เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูแล้วกัน มันมีสกุลเงินเข้าใหม่ที่เป็นสกุลเงินกลางของ trader เป็นโทเค็นทุกคน วิธีได้รับมาก็คือมีเติมด้วย Robux กลับไปแลกกับคนอื่น แบบเอาของไม่ขายได้ประมาณเนี้ยมีแค่นี้เลย พี่ก็เลยคิดว่า trading มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอะหรือว่าแบบเข้าไปแล้วมีสกุลเงินที่เราสามารถฟาร์มได้อย่างเงี้ยแต่พี่คิดว่าอนาคตยังไงก็ต้องมีอ่ะจากคลิปไปแล้วนะมีน้องหนึ่งเขาบอกว่าให้พี่ craft ทองมากับหมูอีก6ตัวใช่ไหมพี่ไป craft มันเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่เซตนี้อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่นี่เซตนี้ทุกคนตัวละครดีมากเลยภายในเวลาแค่1ชั่วโมง mimic พี่เลเวล40แล้วดีจัดหลังจากที่พี่อ่านคอมเมนต์น้องไปหลายๆคนก็คือถ้าสมมติเรามีทองประมาณสัก100แท่งเอาไปคูณกับไอ ความสามารถ EXP ของตัวละคร 100 คูณกับ 0.1 ใช่ไหมก็ประมาณสัก 10 XP ทุกคนต่อ 1 ตัว ต่อหมู 1 ตัวนะ แล้วถ้าสมมติหมูพี่มันเลเวล100ปุ๊บก็คือมันจะเพิ่ม XP ตรงนี้เป็น2 ใช่ไหม 0.2 ก็เอา 100 คูณกับ 0.2 ใช่ไหมก็จะเป็น 20 โอ้โห ให้ 20 EXP ต่อวิอย่างคุ้มอ่ะทุกคน ตอนนี้คือพี่มี 1 2 3 มี 5 ตัว 6 ตัวเดี๋ยวกำลังคาบอีก 1 ตัวอ่ะถือว่าตัวละครตัวนี้มาแทนที่คาปิบาร่าได้เลย เดี๋ยวค่อยเอาไปทำเป็น mutate แล้วกัน เพราะว่ามีน้องคนนึงเขาบอกมาแล้วว่าเวลาเราทำเป็น mutate เนี่ยคือ XP จะไม่ขึ้น จะขึ้นแค่2ไอ stat ระยะวงเนี่ยทุกคน stat จะเพิ่มแต่ว่าไอ EXP เนี่ยคือจะไม่เพิ่ม ตันแค่ 02 เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกัน stat สัก 50 ได้ไหมถ้าทำเป็น nightmare อ่ะขอดูสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับว่าทำอะไรได้ มีอูฐ1ตัวเพนกวิน1ที่ยังไม่ได้ใช่ไหมเอ๊ะหรือว่าได้มาแล้ววะอันนี้พี่จำไม่ได้แฮะอ่ะนี่ไงเพนกวินเอ๊ะมันใช่เพนกวินเหรอวะเอ้ยไม่ใช่ดิมันคือนกอะไรวะพิราบไหมนกพิราบลืมชื่อไปเลยอ่ะวางมาครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะมันคืออะไรลามะปะไม่ใช่ดิอูฐ มีอูฐหนึ่งเพนกวินหนึ่งเอ้ยเพนกวินอีกแยะ พิราบหนึ่งอูฐหนึ่งมีอูฐแล้วก็เพนกวินเนี่ยนะแล้วอีกตัวหนึ่งคืออะไรจำไม่ได้แฮะซีดปะซีดทองไหมมันชื่ออะไรอะซีดทองซีดทองอ่ะโอเคเจอแล้ว3ตัวใหม่ทุกคนขอดูหน่อยซิว่าตัวละครทำอะไรได้นกพิเหลิบทุกๆ4 นาทีไอ้เจ้านกพิราบนี้นะคือจะทำการขโมยไม่ถึงกับขโมยสิเหมือนเป็นการเอา mutate จากผลไม้ของเราเนี่ยไปให้กับผลไม้ของคนอื่นในอีกสวนหนึ่งทุกคนแล้วก็จะไม่สนใจ ผลไม้ที่ติด favorite ไว้ด้วยโอ้ช่างเป็นตัวละครที่ดีจริงๆเลยอ่ะตัวละครตัวนี้เก็บทิ้งไว้ก่อนทุกคนไออูฐทำอะไรได้วะเหมือนทุกๆ10 นาทีเนี่ยเขาจะทำการเอาผลไม้ที่อยู่ในไทพิกลี่เนี่ยมา5ผลทุกคนแล้วก็เหมือนเราต้องมีอูฐเพิ่มไหมเพราะว่าเหมือนเขาจะทำการ เรียกเพื่อนมาเพื่อ ออกทริปทุกคนออกทริปทั่ว map แล้วก็ทำการแจกไอ้พวก reward อะไรประมาณนี้ไหมจากที่พี่จับใจความสำคัญได้นะคือพี่ก็โง่ภาษาอังกฤษเหมือนกันแหละ อ่ะตัวละครตัวนี้ผ่านไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูทีหลังเหมือนมันต้องไอ้มีสักตัวหนึ่งอะถึงจะใช้ได้อะไอ้เจ้า สีทองทำอะไรได้ครับเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนพี่ขอเก็บไปก่อนแป๊บนึงนะเหมือนตัวละครตัวนี้คือมีความสามารถพิเศษแปลกๆความสามารถคือเหมือนตัวละครจะให้เงินเราทุกๆวิ1บาททุกคนแล้วก็ทุกๆ5วิคือเขาจะทำการเดินไปที่ต้น Coinfruit แล้วก็ผลไม้ที่อยู่ในต้นทุกผลเลยจะทำการติดเป็น mutate Coinfruit ทุกคนแต่ประเด็นคือเหมือนเขาจะเหมือนเป็นใช้ครั้งเดียวไหมคือนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากที่พี่ลองไปแปลดูก็คือเหมือนเขาบอกว่าทำการเสียสละตนเองหมายถึงว่าเราสามารถใช้ตัวละครตัวนี้ได้แค่ครั้งเดียวเหรอใช่ไหมคือแล้วประเด็นคือพี่ไม่มีต้น Coinfruit อ่ะ Coinfruit มันคือต้นอะไรวะอ้าวนกพิราบตัวกระโปรงทุกคน <laughs> ตัวกระโปรงตัวนี้ เอ้ยแต่ว่ามันก็ไอ้นี่อยู่นะคือถ้าสมมติแบบเราอยาก ฟาร์ม mutate อะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะต้น Coinfruit มีไหมเนี่ย Coinfruit อ๋อนี่ไงอ๋อมันคือต้นนี้โอเคเดี๋ยวนะงั้นพี่ก็มีสิ Coinfruit อ่ะ Coinfruit 2ผลครับ ขอลองดูหน่อยเพราะว่ารู้สึกงงกับไอ้นี่มากเลยเดี๋ยวให้มันลองใช้ skill ดูเอ้ยโหนกยูงอยู่ไอ้รหัสลองเอาไปเก็บไว้ทุกคนตัวละครไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเปลี่ยนสวนก่อนครับโอ้ยแหลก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 แล้วก็วางต้น Coinfruit มา2ต้นเลยขอลองดูหน่อยเหมือนตัวละครจะ มีความสามารถพิเศษที่น่าสนใจอยู่อ่ะรดน้ำหน่อยอ่ะรดน้ำมาโอเคอ่ะลองมาแล้วก็เดี๋ยว boost passive เข้าไปนิดนึงมันลดไหม โอเคลดอยู่อ่ะอีก3ทีทุกคนรอแป๊บนึงอ๋อนี่ไงเพิ่มเงินทุกๆวิ1บาทมันดูเยอะไหมเนี่ยอ่ะ3ที3ทีไม่นานไม่นานรอแป๊บนึง อ่ะ10วิขอดูสิว่าน้องเขาจะให้ mutate ยังไงแล้วจะเสียสละตัวเองแบบไหนขอดูหน่อยอ่ะ ready เฟิร์บเข้ามาจะเดินเข้ามาหาต้น Coinfruit แล้วจากนั้นก็จะทำให้ติด mutate โอ้ เป็นการเสียสละที่โคตรเปลืองเลยแม่งเอ้ย <laughs> แล้วประเด็นคือมีตัวเดียวโอ้โห เอาแล้วปกคลิปทำไงทีเนี้ย <laughs> ปกคลิปทำไงทุกคน ติด mutate เป็น coin เหรอแล้ว coin นี่คือ mutate มาให้เท่าไหร่อะขอดูหน่อยดิถ้าเป็นโกโก้ให้ประมาณสัก100คูณป่ะอันนี้ coin ไม่มีบอกฮะแสดงว่าพี่ยังไม่ได้แบบเอาไปขายน่าจะบอกเลยนะคูณ3เหรออันนี้ไม่แน่ใจทุกคนถ้าเป็น golden คูณอะไรคูณ100อ่ะมีประมาณนี้ทุกคนใน2อัปเดตงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะเอ้ยมันมีไออีกตัวหนึ่งอะเป็นลาม่าเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้าแล้วกันงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สวัสดีไม่ได้ฮะ